สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ สนุกกับของเล่นของสะสมกับจิ๊กกระต่อช่องที่หาวิธีทิ้งโลกนี้ไว้เบื้องหลังตัวเขา เพราะว่าชีวิตจริงหน้าที่การงานมันเครียดจริงๆนะครับ ขอเวลาสักแป๊บอยู่กับสิ่งที่เราชอบ วันนี้เราอยู่กับหุ่นรบ Cherno Alpha เป็น หุ่นรบที่เก่าแก่ที่สุดและหนักที่สุดนะครับ
นี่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 
และใช้พลังงานระบบนิวเคลียร์
นี่คือคนขับ
ไม่
เป็นหุ่นยนต์ของทางฝั่งรัสเซียนะโผล่ออกมาตอนสู้กับ
อันนี้คือคนขับกบ
สัตว์ประหลาดอะไรนะ
ไคจู
ไคจูนะครับ
ชื่ออะไรเนี่ย
อันนี้คือคนกบ
จำจะจำชื่อไม่ได้
ครับ
และนี่คือคนกบ
เออเอาออกไปก่อนเอาออกไปก่อน อ่ะเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ก็สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ
จริงๆไม่ภาพยนตร์สีมันจะแบบดูเก่าๆเคลอะๆกว่านี้
เหมือนในเหมือนในภาพยนตร์เลยไหม อ๋อ
แบบผ่านการใช้งานมาอย่างหนักแล้วก็
กบเป็นคนขับเชโนฟ้า
อืม
แบบ
แบกแบ
สีถลอกแล้วก็โดนน้ำกัดอะแบบน้ำเต็มอะ
ใช่
ส่วนในน้ำไง
ก็มันเก่าสุดอะเนาะ
เก่าสุดมาร์กหนึ่งอะประมาณ
มาร์คหนึ่ง
เปิดตัวครั้งแรกตอนปีสองพันสิบห้า
เขียน เก่งบับ
สิบห้า
ก็ไปดูเจ็บ
ลบยี่สิบห้าเท่ากับเท่าไหร่ล่ะ
นี่
โอ้ย
สิบห้าลบยี่สิบห้าก็จะเท่ากับ
เท่ากับ
สิบปี
สิบปี
ใช่ ไม่ใช่สิ
ผ่านการสู้รบมาสิบปีเหรอ
การบ้านที่เล็ก
ไม่ไม่ไม่
เข้าไปเข้าไป
โอ้ยทีเทมหยุดก่อน ผ่านการสู้รบมาหกปีในสในหกสมรภูมิน่าจะ
ในหกสมรภูมิ
เข้าไปเข้าไปที่เข้าไปที่คนขับบี
จำไม่ได้ว่าเปิดตัวปีไหนทีเทมหยุด
เป็นอีกหนึ่งหุ่นยนต์ในตำนาน
เข้าไปเข้าไปดีกันเข้าไปในตัว
ของทางฝั่งรัสเซียนะครับ
เข้าไปเลยดี
มันคงรีวิวไม่ได้หรอก
ไม่ได้หรอก
ใช่จริงๆไม่ได้หรอก
อ่ะ เรามาดูสัดส่วนกัน ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่แล้วก็สามารถจัดท่าทางได้ อ่าหลากหลายรูปแบบมาก
เทียบกับมือถือนะ
ดูด้านข้างด้านข้าง
นี่ไปเข้าไปในตัวเลยนี่
ด้านโอ้ย
นี่เรียบร้อยค่ะบุญยนต์
มันขับไม่ได้ไปขับตัวอื่นไป
ด้านหน้าอ่ะทีนี้มาเปิดไฟกันลุกเล่นนะครับคือเปิดไฟได้ จูจู
เออใครเอายางมารัดตรงนี้เนี่ย
จูจู จู จูจู
เลิก
แล้วก็
มาแล้ว
แล้วก็มีอีกนะ
ตรงท้องโอ้โห
ได้สองข้าง
สวยเหมือนในเหมือนในหนังเลยอะเทล ว้าว
ส่วนจุดขยับต่างๆก็เป็นไปตามสรีระของมนุษย์เลย
ใช่ Cherno Alpha ขอดูหมัดสปริงหน่อยท่าไม้ตายหมัดสปริง หมัดไฮดรอลิกสปริง นี่ตรงนี้มีลูกเล่นยืดออกจึกโอ้โห ข้อต่อค่อนข้างที่จะหลวมง่ายนิดนึงเนาะ
ใช่
อ่าหลวมง่ายนิดนึงแต่ก็
เท่ดี
เท่ดีเล่นได้สนุกสนุก
ดูข้างหลังบ้าง
ทำไมถามก่อนหุ่นยนต์ตัวเท่ๆมีเยอะแยะทำไมถึงเลือก Cherno Alpha
เพราะว่ามันดูเหมือนรถถังดี และ
<laughs>
แล้วมันก็ดูเท่มากเรามาดูรายละเอียดข้างหลังกันก็จะเป็นคล้ายๆตัวนี้
มันดูเท่มาก ด้านหลัง โอ้โหซูมกันใกล้ๆนะครับวันนี้ โคตรเท
รอง่เท้านี่ก็เท่นะ
ดูไปดูมาก็เท่นะ
แล้วนี่รถถัง
เสียดายโดนไข่กุไข่จู
ไคจูสองตัวลุม
โดนไข่จูรุมนะครับ ถ้าไม่โดนรุมก็
ก่อนเข้าไปในเครื่องยนต์หน่อยไหม
สไตรเกอร์ยูเลกาน่าจะช่วยทัน
ใช่
พี่ก่อนเข้าไปในเครื่องยนต์เป็นก็ดีได้
โอเค วันนี้เราลากันไปก่อน น่าจะรีวิวกันเท่านี้นะครับ กับหุ่นยนต์
cherno alpha
cherno alpha นะครับ บ๊ายบา
เย้บาย
ย